สวัสดีค่ะ ครัวบ้านนาอาหารอร่อยนะคะสำหรับวันนี้ก็จะมาแจกสูตรวิธีการตำพริกแกงเผ็ดแบบง่ายๆ กลิ่นหอมไม่เปรี้ยวไม่ขมไปดูเคล็ดลับแล้วก็วิธีการทำกันเลยค่ะ สำหรับส่วนผสมของพริกแกงเผ็ดนะคะ ก็จะประกอบไปด้วยพริกแห้ง ยี่สิบห้า เม็ด ความเผ็ดเพื่อนๆสามารถปรับได้ตามความชอบเลยค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นพริกแห้งเม็ดใหญ่ค่ะ นี่นะคะพริกแห้งเม็ดใหญ่เราก็จะนำไปตัด แล้วก็เอาเมล็ดออกนำไปแช่น้ำให้นิ่มล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยจำนวนเจ็ดเม็ดค่ะ ต่อไปก็จะเป็นกะปิหนึ่งช้อนแกง เกลือแกง ครึ่งช้อนแกง ผิวมะกรูดครึ่งช้อนแกง สำหรับการใส่ผิวมะกรูดเราจะไม่ใส่เยอะค่ะ เราจะใส่พอให้มีกลิ่นหอมนะคะ ถ้าใส่เยอะเกินไปจะทำให้พริกแกงของเรามีรสขม ส่วนวิธีการปอกเปลือกนะคะ เราก็จะปอกเปลือกเอาสีเขียวๆนะคะ ให้ติดผิวสีขาวน้อยที่สุดค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นพริกไทยเม็ดครึ่งช้อนแกง กระเทียม ห้าสิบ กรัม รากผักชี ห้า ราก ข่าแก่ ยี่สิบ กรัม ตะไคร้ซอย ยี่สิบ กรัม หอมแดง หนึ่งร้อย กรัม ส่วนผสมก็ครบแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยค่ะ ต่อไปก็จะใส่ข่าแก่แล้วก็ตะไคร้ซอยลงไปค่ะ สำหรับวิธีการทำพริกแกงเผ็ดไม่ให้เปรี้ยวนะคะ ตะไคร้เราไม่ต้องใส่เยอะค่ะ ถ้าเราใส่เยอะเกินไปจะทำให้พริกแกงของเรามีรสเปรี้ยวค่ะ จากนั้นก็ตำนะคะ ตำให้ละเอียดเลยค่ะ ต่อไปก็จะใส่พริกแห้งลงไปนะคะ ตามด้วยพริกเม็ดใหญ่ที่แช่น้ำค่ะ ตามด้วยเกลือนะคะ สำหรับพริกของเราเริ่มละเอียดได้ที่แล้วค่ะ เราก็จะใช้วิธีทยอยใส่ส่วนผสมลงไปแล้วก็ตำนะคะ ก็จะช่วยให้พริกแกงของเราละเอียดค่ะ ต่อไปเราก็จะใส่พริกไทยเม็ดลงไปตามด้วยผิวมะกรูด รากผักชี จากนั้นก็ตำส่วนผสมทุกอย่างให้ละเอียดดีค่ะ ต่อไปก็จะใส่กระเทียมลงไป ตำทุกอย่างให้ละเอียดค่ะ กระเทียมของเราละเอียดดีแล้วนะคะ ต่อไปก็จะใส่หอมแดงลงไป ตำให้ละเอียดอีกรอบค่ะ พอทุกอย่างของเราละเอียดได้ที่แล้วนะคะ สุดท้ายเลยเราก็จะใส่กะปิลงไป กะปิเราจะใส่สุดท้ายเลยนะคะ ตามส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันอีกรอบค่ะ เสร็จแล้วค่ะสำหรับวิธีการตำพริกแกงเผ็ดแบบง่ายๆนะคะสำหรับพริกแกงเผ็ดของเราสามารถนำไปประกอบอาหารได้หลายเมนูเลยค่ะ ส่วนวิธีเก็บรักษานะคะ ก็นำไปใส่กล่องไว้ปิดฝาให้สนิทนำไปแช่ตู้เย็นไว้ สามารถเก็บได้นานจนกว่าเราจะทานหมดเลยนะคะ เพื่อนๆก็ลองไปทำดูค่ะ รับรองเลยว่าสูตรนี้หอม ไม่เปรี้ยวไม่ขมแน่นอนค่ะ หากคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ครัวบ้านนาอาหารอร่อยต้องลาไปก่อน เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ